ว่า4เสาหลักของการดูแลสุขภาพยุคนี้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ครับหมอให้ความสำคัญที่เรื่องของฮอร์โมนเนาะใครที่ได้มีโอกาสเข้ามาอ่านที่เพจมาดูมาชมจะเห็นว่าจะได้รับความรู้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมนแล้วก็สุขภาพแล้วก็การชะลอวัยนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเขาคุมเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่าง ระบบการเผาผลาญนะครับเรื่องของการนอนหลับอารมณ์สิ่งต่างๆในร่างกายเรานะครับเรื่องของสุขภาพสมอง brain and memory ความจำนะเรื่องของสุขภาพจิตอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็สุขภาพเรื่องของลำไส้นะครับ gut health นะเพราะทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าอะไรเอ่ยสุขภาพดีเริ่มที่ลำไส้นะครับ good health begin at good gut เห็นไหมเพราะการดูแลสุขภาพลำไส้ให้ดีก็เป็นอีกหนึ่งนะครับอย่างที่สำคัญในเรื่องของสี่เสาหลักในการดูแลสุขภาพนะครับภาพรวมสุขภาพคนไทยในยุคนี้นี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับหมอได้ข้อมูลมาจากสสส.นะครับร่วมกับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมนะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในการสำรวจสุขภาพคนไทยปี 2566 เรามาดูกันว่า ในปี 66 ที่ผ่านมานี้คนไทยภาพรวมสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็อันดับแรกครับมาดูเรื่องของการกินกันก่อน นะปากท้องคนไทยมีการจำแนกตามเศรษฐฐานะของครัวเรือนก็คือแบ่งตามฐานะของแต่ละครัวเรือนนะครับเขาแบ่งออกเป็น3ช่องนะครับตัวเลขที่เราเห็นนะครับข้อ1ถึงข้อ5เป็นเรื่องของการสำรวจพฤติกรรมการรับประทานอาหารการกินนะครับตัวเลขที่เราเห็นคือเปอร์เซ็นต์เนาะอันดับแรกเลยการดื่มเครื่องดื่มประเภทชงทุกคน คนไทยเป็นสายชงนะชอบชงเห็นไหมภาพรวมอยู่ที่ประมาณ 26.3% ชอบดื่มเครื่องดื่มประเภทชงมากขึ้นนะครับกราฟแท่งสีฟ้านะครับเป็นครัวเรือน 20% ที่รวยที่สุดแปลว่าคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงจะชอบกินเครื่องดื่มประเภทชงนะครับถ้าครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำสุดก็ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์บรรจุขวดส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นพวกชาบ้างชาเย็นนะครับหรือพวกกลุ่มเครื่องดื่มประเภท น้ำดื่มต่างๆน้ำผสมนั่นโน่นนี่ต่างๆเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการเอาน้ำมาผสมกลุ่มวิตามินกลุ่มแร่ธาตุกลุ่มอะไรให้เราได้ดื่มมากขึ้นแล้วก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับ beverage หรือว่าเครื่องดื่มนั้นมากขึ้นเห็นไหมเนาะเราก็จะเห็นว่ากลุ่มครัวเรือนที่รวยสุดก็จะดื่มมากขึ้นประมาณ1ใน5หรือ 20% การกินอาหารกึ่งสำเร็จรูปก็มีให้เห็นบ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะแต่อาหารที่มีไขมันสูงทุกคนไขมันในที่นี้ดอกจันไว้เลยว่าเป็นไขมันที่ไม่ได้เป็น good fat เนาะเป็นไขมันประเภทแปรรูปอยู่ในอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดจังก์ฟู้ดอาหารสำเร็จรูปนะครับรวมถึงเนื้อสัตว์แปรรูปด้วยจะเห็นว่า กลุ่ม ครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำที่สุดประมาณเกือบ 23% นะครับก็บริโภคมากขึ้นนะครับทั้งหมดนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมนั่นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นว่าเมื่อเรากินไม่ครบกินไม่ดีโอกาสที่เราจะได้สารอาหารครบถ้วนมีไหมโอกาสที่เราจะได้รับครบ5หมู่ก็จะน้อยลงเช่นกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลในปี 66 นะครับ คราวนี้มาดูว่าการบริโภคกินผักและผลไม้เป็นอย่างไรในวัยผู้ใหญ่ 15 ปีขึ้นนะครับปี 64 มีแค่ประมาณ 1 ใน 3 ที่กินได้ครบ 5 a day ใช่ไหมครับก็คือ 5 กำมือต่อวันเนาะเป็น 5 serving size ที่เราควรได้รับผักและผลไม้ต่อวันใครกินไม่ถึงบ้างยกมือหน่อยหอ1คนที่ยกมือเนาะเพราะว่าบางวันเราอาจจะไม่ได้กินผักและก็ผลไม้ครบถูกไหมฮะถึง5กำมือต่อวันเนาะโดยเฉพาะในเด็กจะเห็นว่ามีแค่ประมาณ 28% ครับน้องเด็กที่กินผักและก็ผลไม้ได้ครบตามที่กำหนดไว้เนาะปัจจุบันนี้เราจึงเห็นเด็กที่มีเรื่องของภาวะเด็กอ้วนมากขึ้นนะครับกิจกรรมทางกายแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับกราฟด้านล่างเลยสีแดงๆก็คือเด็กอายุ 5-17 ปีนะครับวัยรุ่นตอนต้นก็เคลื่อนไหวน้อยครับไม่ได้ครบ150 นาทีต่อสัปดาห์ตามที่มีการกำหนดไว้ว่าเอ้ยคนไทยเราจะต้อง movement นะครับมี physical activity เนี่ยต้องอย่างน้อย150 นาทีต่อสัปดาห์นะครับมาดูในวัยรุ่นนะครับวัยผู้ใหญ่ตั้งแต่ 18-59 ปีเนาะกราฟเส้นสีเหลืองๆนี้นะครับก็ในปี 65 ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ประมาณ2ใน3ที่มีสัดส่วนของกิจกรรมทางกายที่ครบนะครับแต่วัย 60 ปีขึ้นไปมีแค่ประมาณ 60% นะที่เคลื่อนไหวนะครับตัวเองได้ครบนั้นเคลื่อนไหวได้ตามที่เกณฑ์กำหนดไว้นั่นเองนะครับ